สวัสดีครับ ผมมีหน้าไม้ตัวใหม่จะมานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าไม้ขั้นเทพนะครับ เจาะไร่เบาเต็มระบบนะครับ ออปชั่นครบๆล้นๆนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้ประดู่นะครับ สวยงามเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ ผมทำมาไม่ถึง 200 กระบอกด้วยซ้ำนะครับ คาดท้ายด้วย ลายประเทศไทยนะครับ สีไตรรงค์นะครับ3สีนะครับ แล้วก็นะครับ ตัวนี้เป็นไกเซฟสแตนเลสนะครับ เซฟนกสแตนเลสสตีลนะครับ ลูกดอกทองเหลือง1ลูกนะครับ ปีกสแตนเลสสตีลธนากร ฟิชชิ่งนะครับ ใส่ roller 1คู่ที่ขั้นปีก รางเจาะไล่เบาเต็มระบบครับ เจาะจนถึงนี่นะครับ roller แถมยาง1เส้น กระบอกขาจับสาย PE เป็นสแตนเลสสตีลนะครับ กับเชือก1กระบอกนะครับ ตัวนี้ 2,499 บาทครับ 2,499 บาทครับ แค่ไล่เบาก็ รู้สึกโคตรคุ้มแล้วครับ ราคานี้นะครับ ไม้ประดู่ด้วย มาเดี๋ยวผมยิงขวดน้ำให้ดูนะครับ อ่ะ ผมยิงขวดน้ำให้ดู 1 2 3สุดยอดครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ2499ครับ2499ครับ ครบจบที่ หน้าไม้ขั้นเทพครับ